วันนี้ในหัวอัดของเรามาพร้อมกับเรื่องของทุเรียนและลำไยไทยนะคะกฎหมายแข่งขันอาเซียนกรณีทุเรียนลำไยไทยจะเป็นยังไงและ costume ในหัวอัดจะเป็นอย่างไรวันนี้ต้องบอกเลย
เป็นหน้ากากทุเรียนหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่นั้นไม่ใช่ The Masked Singer นะคะ
เออนะฮะอ่ะจริงๆก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับในหัวอ่านของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็บอกไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเริ่มแรกนะชีวิตหลังเกษียณของใครหลายๆคนถ้าเกิดว่า
น่าเสียดาย อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นแฟนรายการเราอยู่เนี่ยก็หลายๆท่านเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ก่อนเกษียณบางคนเนี่ยอาจจะเกษียณละตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะบอกว่า
อือหือ
Happy Retirement นะฮะก็ขอให้มีความสุขหลังวัยเกษียณกันทุกท่านเลยนะครับ
อืม ค่ะอ่ะ
อ่ะยังไงหลังเกษียณแล้วติดตามรายการเราต่อได้นะ
ถูกต้องค่ะสามารถติดตามได้อยู่ตลอดทุกวันนะคะอ่ะตอนนี้ในหัวอัดของเราพร้อมทางซูมแล้วค่ะ
ครับ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรเจตครับคุณลิซ่าท่านผู้ฟังทั่วโลก ครับผม
อ่า
โอ้วันนี้มาเป็น costume เกษตรกรเลยนะอาจารย์
เกษตรกรเพราะว่าพูดเรื่องสินค้าเกษตรเหมือนไหม
มีหมวกมา
แล้วก็
เหมือน
ได้
มีเสื้อ
ชาวนาไหมฮะ
ได้ได้เลยได้เลยอาจารย์นี่โอ้โหอาจารย์นี่เปลี่ยน
ด้วย
costume นี่แบบเหมาะกับทุกอันเลยนะวันไหนก็เป็น biker ก็เป็น biker เนาะวันไหนที่บอกว่าเป็นแดงใบเล่ก็เป็นแดงใบเล่เนาะอาจารย์บอกว่าได้หมดเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ ตั้งแต่
เออ
เหมือนฮะต้องให้เข้าธีมหน่อยนะครับ
เป็น ได้เลยฮะอาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาที่อาจารย์บอกมาเรื่องกฎหมายแข่งขันอาเซียนนะครับเรื่องทุเรียนกับลำไยเนี่ยเผอิญผมไปเจอข่าวชิ้นหนึ่งของหนังสือพิมพ์ลาวไทมส์นะฮะอันเนี้ยผมนึกถึงอาจารย์ขึ้นมาทันทีเลยผมอ่านพาดหัวข่าวนะเขาบอกว่า
ครับ
Thai durian growers expect fruitful outcome from Laos China Railway ก็คือเขาบอกว่า
ครับ
นี่แหละคนปลูกทุเรียนในไทยเนี่ยจะได้รับอานิสงส์อย่างมากคือ fruitful มากๆเลยเพราะว่าพอรถไฟเนี่ยเชื่อมจากทางเวียงนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยไปทางตอนใต้ของจีนแล้วเนี่ย
ครับ
สามารถจะส่งออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยจะเป็นผลที่ดีมากๆกับคนส่งออกทุเรียนไทยครับอาจารย์
ใช่ครับเห็นด้วยเลยครับโดยเฉพาะยิ่งสินค้าเกษตรกลุ่มสินค้าที่เราจะได้ประโยชน์นี่จะเป็นกลุ่มสินค้าเกษตร
ครับ
เดี๋ยววันศุกร์หน้านี่จะ พูดเรื่องรถไฟลาวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไปในบริบทของที่
ค่ะ
จังหวัดชายแดนไทยเนี่ยต้องปรับโฉมอะไรบ้างเพื่อจะรองรับรถไฟลาวจีนต้องบอกว่า คลิปที่เราพูดเรื่องรถไฟลาวจีนเนี่ยมีคนสนใจเยอะมาก
ใช่ฮะ
เยอะมากนะฮะมีคนสปป.ลาวเข้ามาคอมเมนต์ผมเยอะมาก มันมีผมพูดใน2รายการเนี่ยณวันนี้เนี่ยรวมกันแล้วประมาณ2อาทิตย์เนี่ยประมาณ 8K แล้วก็คือ 8,000 วิว
โอ้ ครับ
2 อาทิตย์
ครับ
นะครับแล้วก็คนสปป.ลาวเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก นะครับในสิ่งที่เราสื่อไปทั้งรายการ Good Morning ASEAN แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะครับผม ก็ วันศุกร์หน้า นะฮะหน้าตาของจังหวัดชายแดนไทย จะรองรับเรื่องของรถไฟลาวจีนเป็นยังไงเดี๋ยวมาคลี่กันซึ่งในนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ดร.เจตพูดถึงนั่นแหละนะฮะวันนี้เป็นเรื่องของนี่ก่อน กฎหมายแข่งขันอาเซียน จะไม่มีคำว่าบลาบลาบลานะ
ไม่ใช่เกรตาทุนเบิร์กนะฮะโอเคครับ
ใช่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 แต่กฎหมายอาเซียนกรณีทุเรียนและลำไยไทย นะครับเดี๋ยวจะมาถ้าผู้ฟังครับมาฟังว่าแล้วมันเกี่ยวโยงกันอะไรยังไงนะครับ แวะไปที่น้องเกรตาทันเดอร์หน่อยนะครับทันเบิร์กใช่ไหมฮะ
ทันเบิร์กครับครับ
ทันเบิร์กคำนี้เป็นคำฮิตที่ในมิลานในอิตาลีขณะนี้ นะครับเขาบอกเป็นการประชุมที่เขาเรียกเป็น pre COP 26 นะฮะในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
เป็นคำที่ผมชอบมากเพราะว่า มันเป็นสกิด ผู้นำหลายๆประเทศนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับ climate change นะเช่นเขาไปบอกว่านโยบายของท่านไบเดนมี 3B ใช่ไหมฮะ
อือหือ
ครับ
Build Back Better แต่น้องเกรตาบอกว่ามี 6B Build Back Better blah blah blah
ใช่ใช่ใช่
ก็ขำดีนะครับคราวนี้ความสำคัญของกฎหมายการแข่งขันเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงจริงๆในกฎหมายการแข่งขันเขาเรียก บางครั้งเขาใช้คำว่ากฎหมายการแข่งขันทางการค้า แต่ที่ตัวภาษาอังกฤษมันเป็น competition law ผมก็แปลตามตรงเลยตามตัวเลยนะครับก็คือกฎหมายการแข่งขัน แต่บางครั้งก็แปลกฎหมายการแข่งขันทางการค้ากฎหมายการแข่งขัน กฎหมายการแข่งขันทางการค้าผมมองว่าเป็นกฎหมายการแข่งขันแต่ว่ารวมทั้งการค้าธุรกิจ และผู้บริโภคอยู่ในนั้นด้วยมันไม่ใช่เฉพาะการค้าอย่างเดียวผมก็เลยแปลเป็นกฎหมายการแข่งขัน ความสำคัญของกฎหมายการแข่งขันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับมันสำคัญยังไงผมว่าทั่วโลกน่าจะมีกฎหมายฉบับนี้และอาเซียนก็มีทุกประเทศเลยใน10ประเทศ ยกตัวอย่างสดๆร้อนๆก็คือว่ากฎหมายการแข่งขันมันสำคัญยังไง ขณะนี้ดร.เจตปุลิซ่าท่านผู้ฟังคงทราบว่า คนอังกฤษ ไม่มีน้ำมันที่จะไปเติมรถยนต์นะ
ค่ะ
สองท่านได้ตามข่าวนี้หรือเปล่า
ค่ะตามค่ะ
ไม่มีน้ำมันที่จะเติมในรถยนต์เขานะขณะนี้เขาเป็นวิกฤตของเขามากเลยนะฮะ
อืม
ปั๊มที่เหลืออยู่ประมาณ คือไม่มีอยู่2 ถึง 2 ใน 3ของปั๊มทั้งหมดนะเพราะนั้นที่มีเหลืออยู่เนี่ยก็จะไม่พอแล้ว เหตุผลเพราะว่ามันขาดคนขับรถ ใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกเป็นHGV Heavy Goods Vehicle นะ HGV เป็นรถขนาดใหญ่และไอ้กฎหมายไปเกี่ยวข้องยังไงรัฐบาลอังกฤษแก้ปัญหาโดยการให้
อือฮึ
เนื่องจากมีการขาดน้ำมันอยู่เนี่ยนะครับในปั๊มเนี่ยให้ยกเลิกการใช้กฎหมายการแข่งขัน สำหรับกรณีน้ำมันโดยเฉพาะเลยเขาทำอยู่2เรื่องเพื่อจะแก้ปัญหานั่นหมายความว่าเดิมกฎหมายการแข่งขันเนี่ยเข้าไปควบคุมนะครับปริมาณการขายปริมาณการไปสต็อกน้ำมันในปั๊มต่างๆไว้ไม่ให้เกิดการผูกขาดให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมไม่ให้เก็งกำไรไม่ให้เก็งราคาเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลอังกฤษวันนี้เลยนะสดๆร้อนๆเลยยกเลิกนะฮะยกเลิกกฎหมายการแข่งขัน นะเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตน้ำมันของเขาที่ไม่มีเรื่องมาจากการขาดคนขับรถบรรทุกใหญ่ๆนะครับมันมาจากเรื่องของโควิดนะฮะเพราะว่าคนขับรถใหญ่ๆที่บรรทุกของเนี่ยนะครับในอังกฤษเนี่ยมันเป็นชาติ ในยุโรปเยอะจากโควิดเนี่ยก็ไปแล้วก็กลับมาไม่ได้แล้วก็ Brexit ด้วยเป็น2ประเด็น Brexit ทำให้เขาเนี่ยนะฮะต้องใช้วีซ่านะครับพอเป็น Brexit ออกมานะเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของกฎหมายการแข่งขันทั่วโลกมีอยู่แล้วมาในอาเซียนตามที่ผมได้บอกว่าในอาเซียนมีอยู่ทุกประเทศที่ใช้กฎหมายการแข่งขันเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งกฎหมายนี้ต้องการจะให้ถ้าดูภายในประเทศของเขาเองนะต้องการจะให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรม ในธุรกิจด้วยกัน นะฮะไม่ให้เกิดการผูกขาดไม่ให้เกิดการครอบงำตลาดและขณะเดียวกันก็คุ้มครองผู้บริโภคไปด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างประเทศที่มีกฎหมายการแข่งขัน เป็นเจ้าแรกในอาเซียนเลย ก็คือประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่ 1999 นะครับ รองลงมา ก็เป็นเวียดนามตามมาก็เป็นสิงคโปร์2010 2010 ก็เป็นมาเลเซีย
อือฮึ
นะครับ2015 มี4ประเทศในอาเซียนที่มีกฎหมายฉบับนี้มีบรูไนมีสปป.ลาวมีเมียนมามีฟิลิปปินส์ ประเทศไทย 2017 เป็นน้องใหม่ นะครับของอาเซียนที่มีกฎหมายฉบับนี้ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าคำว่าน้องใหม่เนี่ยเดิมเรามีกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมมองไปในบริบทที่เป็นใช้คำว่า competition law เท่านั้นเพราะนั้นที่ผมไล่เรียงมา10ประเทศเรา2017ก็เป็นประเทศล่าสุดที่มีกฎหมายนี้ใช้นะครับ
ครับ
กฎหมายนี้มีความสำคัญอย่างไรในอาเซียนผมว่ามองอยู่2ประเด็น นะก็คือว่า1ให้อาเซียนมีการแข่งขันที่เป็นธรรม นะครับในธุรกิจด้วยกันและก็คุ้มครองผู้บริโภคนะครับอันที่หนึ่งนะสองครับอาเซียนเป็น single market เราทราบดีอยู่แล้วถูกไหมครับเป็นตลาดเดียวกันถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตลาดเดียวกันการค้าการลงทุนธุรกิจก็จะเข้ามาในอาเซียนเยอะ เพราะฉะนั้นอาเซียนแต่ละประเทศก็ต้องมองปกป้องว่าเอ๊ะธุรกิจการค้าสินค้าต่างๆ เข้ามาภายใต้บริบทของการรวมตัวอาเซียนนั้นเนี่ย มันแข่งขันเป็นธรรมหรือเปล่านะสินค้าไทยธุรกิจไทยที่ไปลงทุนนู่นนั่นนี่หรือสินค้าของมาเลเซียอาเซียนที่ไปลงทุนใน CLMV เนี่ย ไปทำให้เกิดการครอบงำไปเกิดทำให้การผูกขาดและไปมีผลต่อธุรกิจภายในประเทศนั้นๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่สองเหตุผลว่าทำไมทุกประเทศในอาเซียนไม่ว่าจะเป็น CLMV และอาเซียนเก่าก็มีกฎหมายฉบับนี้ใช้นะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะยกตัวอย่าง สัก3ประเทศนะครับใน4ประเทศรวมทั้งประเทศไทยอาจจะประเทศไทยแต่นิดหน่อยนะฮะแต่จะเป็นแต่ของมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามนะไทยนิดหน่อยไทยก็ไปเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นเบรก2ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
ลำไยทุเรียนและถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะไปแตะเรื่องข้าวด้วยนะฮะไปแตะเรื่องข้าวด้วยเอาของมาเลเซียก่อน มาเลเซีย2010ก็มีกฎหมายฉบับนี้ใช้นะครับกฎหมายฉบับนี้ใช้เรามี2017นะฮะมาเลเซีย2010นะกฎหมายนี้ใช้มาเลเซียเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารจัดการเป็นองค์กรอิสระเลย ชื่อว่า MyCC MY My ก็มาเลเซีย C ก็เป็น Competition C ตัวก็จะเป็น Commission ก็คือคณะกรรมการแข่งขันของมาเลเซีย ภายใต้กฎหมายที่เรียกว่าCC Act ก็คือCompetition Commission Act ก็คือกฎหมายนะฮะเขาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยห้ามไปทำข้อตกลง ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งคำว่าแนวนอนก็คือธุรกิจเดียวกันครับผม แนวตั้งก็ ธุรกิจแตกต่างกันมันเหมือนเป็นห่วงโซ่นะตามแนวตั้งแต่แนวนอนก็เป็นธุรกิจเดียวกันห้ามไปทำข้อตกลงเหล่านี้ที่เกินกฎหมายเขากำหนดนะครับ มาเลเซียกฎหมายไว้ที่รวมไปที่ 60% นะครับ 60% ห้ามทำอะไรบ้างครับห้ามไปกำหนดราคาซื้อขายที่มันสูงต่ำเกินไป นะฮะที่มีผลต่อตลาดห้ามไปควบคุมการผลิตห้ามไปควบคุมเทคโนโลยีนะฮะห้ามไปควบคุมเรื่องของ เชนของตลาดนะฮะห้ามไปควบคุมเรื่องการลงทุน ถ้าคลี่ออกไปให้ชัดๆก็พูดอยู่2เรื่องในมาเลเซียพูดอยู่2เรื่องก็คือเรื่องของ ข้อตกลงที่ไปต่อต้านการแข่งขันที่เป็นธรรม ข้อตกลงที่ไปต่อต้านการแข่งขันที่เป็นธรรมห้ามยังไงผมยกตัวอย่างนะครับ มี7บริษัท ที่ให้บริการ นะครับเรื่องของคลังสินค้า7บริษัทที่ให้บริการคลังสินค้าของมาเลเซีย ให้บริการให้เช่าคลังสินค้ามาเลเซียที่พอร์ตกลางที่ท่าเรือกลางของมาเลเซีย 7บริษัทนี้คล้ายๆหัวกันนะ แล้วก็ไปกำหนดราคาบริการที่สูงกว่าราคาตลาด ผิดทันที
อืม ครับ
เพราะทำให้ ผู้นักธุรกิจหรือธุรกิจที่ไปเช่าคลังสินค้าที่พอร์ตกลางเนี่ยต้องจ่ายราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะไปเช่าพื้นที่นะครับผู้บริโภคทั่วไปก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับกฎหมายของมาเลเซียจะครอบคลุมถึงเรื่องของธุรกิจและผู้บริโภคเขาพูดเรื่องผู้บริโภคชัดเจนนะเดี๋ยวมาดูของไทยนะว่าเป็นยังไงอันที่สองครับเขาบอกว่าห้ามใช้ความโดดเด่นของตลาดนะฮะห้ามใช้ความโดดเด่นของตลาดไปในทางที่ผิดก็คือมีอำนาจเหนือตลาดมีการครอบงำตลาดนะหรือโดมิเนนต์ตลาดอะไรประมาณนั้น
อือฮึ
ผมยกตัวอย่างกรณีของมีการรวมตัวกันระหว่าง Grab กับ Uber ในมาเลเซีย
ครับ
พอรวมกันปั๊บก็เป็นธุรกิจใหญ่ ธุรกิจอื่นๆจะเข้ามาแข่งขันยาก เกิดการผูกขาดเกิดการครอบงำและ มีความผิดว่าคนขับรถที่อยู่ในแกร็บห้ามโฆษณาในรถของตัวเองถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากแกร็บก็ผิดอีกเช่นกันเพราะฉะนั้น2เคส2กรณีนะในมาเลเซียค่อนข้างชัดเจนว่ากฎหมายเขาไปคุ้มครองธุรกิจและคุ้มครองผู้บริโภคด้วยกัน ในกรณีแกร็บก็อาจจะถูกกำหนดราคาให้บริการนะฮะแอปพลิเคชันที่บริการที่ผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็ผิดเช่นกันนะฮะของสิงคโปร์ก็อยู่ภายใต้ CCS นะครับ Competition Commission ของสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นกรณีของมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นกรณีของสิงคโปร์เป็นองค์กรอิสระทั้งสิ้น ซึ่งของ ในรายละเอียดของกฎหมายก็จะคล้ายๆกันนะของมาเลเซียจะเน้นอยู่2เรื่องแต่สิงคโปร์เน้น3เรื่องหน่อยขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะของสิงคโปร์เนี่ย ความผิด จนจากตั้งแต่สัก10 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความผิดปรับไปแล้วเกือบ700 ล้านบาทในประเด็นของการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมและประเด็นของการแข่งขันมีอำนาจเหนือตลาด มากรณีของเวียดนามบ้าง เวียดนามเนี่ย มีความแตกต่างกับ สิงคโปร์และมาเลเซียแตกต่างยังไงเวียดนามเนี่ยไปเมื่อกี้สิงคโปร์กับมาเลเซียนี่นะครับอยู่ภายใต้ ไม่อยู่ภายใต้เป็นองค์กรอิสระ แต่ว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงของการค้าของเขา
ครับ
เป็นกรมเลยเป็นกรมเลยกรมแข่งขันกรมบริหารจัดการการแข่งขัน และอยู่ภายใต้สภาการแข่งขัน เพราะฉะนั้นองค์กรของเวียดนามกับองค์กรของมาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยวางรูปแบบโครงสร้างการบริหารจัดการที่ต่างกันของมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับเป็นองค์กรอิสระเลยชัดเจนที่ดูแลเรื่องผู้บริโภคและธุรกิจชัดเจนแต่ของเวียดนามเนี่ยเป็นของอยู่ในกระทรวง
ครับ
under กระทรวงเป็นกรมเลยเป็นกรม
อืม
และก็เป็นสภาขึ้น
ครับ
ดร.น่าจะเบรกก่อนหรือเปล่าหรือให้
ใช่ครับอันนี้ก็
ผมไปต่อครับดร.ครับ
เป็นโครงสร้างขอเบรกนิดนึงครับอาจารย์ก็เป็นโครงสร้างของแต่ละประเทศที่วางไว้แตกต่างกันนะอ่ะแล้วทีนี้มีคนถามเหมือนกันนะว่าเอาแล้วของไทยล่ะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงหน้านะครับอาจารย์
เดี๋ยวมาฟัง
ครับอ่ะพักสักครู่ครับ
แต่ไทยน้อยๆหน่อยนะ
ครับพักสักครู่ครับ
สู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN ในเช้าวันศุกร์นี้นะคะ อยู่กับอาจารย์เจตลิซ่าและตอนนี้อยู่กับนายหัวอัดด้วยค่ะ
ครับอาจารย์ต่อเลยครับอ่ะเอาสั้นๆอาจารย์บอกว่าเอา
ค่ะ
ครับอยู่กับ
มีคนถามมาว่า
ครับเกษตรกรครับผม
ของ ครับของไทยเนี่ยทำอะไรบ้างเอาสั้นๆก็ได้ครับอาจารย์
ครับ ผมตั้งข้อสังเกตอยู่4ข้อสังเกตระหว่างกฎหมายไทยและบริบทของไทยกับประเทศอาเซียนใน3ประเทศที่ผมยกมานะครับเดี๋ยวก็จะมีแตะของประเทศไทย
ครับ
อันที่มี4ประเด็นนะฮะมี4ประเด็นของไทยกับของอาเซียนต่างกันยังไง
ค่ะ
หนึ่งครับผู้บริโภคเนี่ยเกี่ยวข้องกับดร.เจตเกี่ยวข้องคุณลิซ่าเกี่ยวข้องกับผมด้วยนะ ผู้บริโภคเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วในเบรกแรกว่าสิงคโปร์มาเลนะครับ พูดชัดเจนเรื่องผู้บริโภค เพราะมีคำว่า consumer อยู่ในกฎหมายเขาชัดเจนแต่ของประเทศไทยไม่ได้พูดถึง consumer ชัดเจนในกฎหมายการแข่งขัน2017ของไทยอันนี้คือความแตกต่างนะครับอันนี้คือความแตกต่างกันหนึ่งผมก็คือเกิดคำถามว่า ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าตอนนี้ผมก็ดร.เจและคุณลิซ่าก็น่าจะคิดอย่างผมท่านผู้ฟังก็น่าจะคิดอย่าง ผมว่าทุเรียนแพงเกินไป
อืม
อืม ฮะ
ค่ะ
ทุเรียนแพงเกินไป
overprice ครับ
อย่าตอบผมว่าอาจารย์ก็ความต้องการมันเยอะ มาก ความต้องการเยอะกว่าปริมาณราคาก็สูงไม่ถูกที่ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตทุเรียนเพิ่มขึ้นเยอะมากทำไมทุเรียนกิโลละ200กิโล300บางครั้งกิโลละเป็นพัน ทำไมผมถึงคิดว่าทุเรียนแพงเกินไป เราจะผ่านช่องไหนผ่านทางกฎหมายการแข่งขัน2017ได้หรือเปล่าไม่ชัดสำหรับกรณีประเทศไทยทำไมผมคิดว่าลูกราคาทุเรียนแพงเกินไปเพราะ ต้นทุนการผลิต
ครับ
จะอยู่20 บาท
อ่ะต้นทุนการผลิตสูงฮะ
แต่ดร.เจตต้องจ่าย200 บาทต่อกิโล
ครับ
ค่ะ
ต้นทุนการผลิตไม่สูงมากครับดร.
อ๋อไม่สูง
170 บาทที่เราจ่ายกันเนี่ยมีตรงกลางเยอะไปหรือเปล่า
อ่าไปเสียกับตรงกลางนะอาจารย์อืม
ตรงกลางอ่ะเยอะไปหรือเปล่าเกิดการผูกขาดตรงกลางหรือเปล่า เราจ่ายสูงเกินไป นะฮะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาทุเรียนสูงเนี่ยผมจะไปไหนดีเนี่ย คือถ้าเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคเนี่ยมันไปได้หลายช่องในประเทศไทย แต่ถ้าเป็นช่องของผู้บริโภคที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องราคาเนี่ยถ้ามาเลเซียสิงคโปร์ไปช่องคณะกรรมการการแข่งขันนี้ได้เลย แต่เราเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยทุเรียนแพงเนี่ยผมไปหลายช่องนะถ้าเป็นการโฆษณาเกินจริงอ่ะผมไปสคบ โฆษณาไม่ตรงปกอ่ะผมไปสคบ ถ้าราคาล่ะราคาผมคิดว่าไป 2-3 หน่วยงาน ผมไม่เอ่ยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นราคาสินค้าถ้าเป็นมาเลสิงคโปร์เนี่ยไปช่องของคณะกรรมการอันนี้อันที่หนึ่งที่มีความแตกต่างอันที่สองครับ การกำหนดส่วนแบ่งตลาดมาเลเซียกำหนดไว้ที่ 60% ถ้ารวมตัวกันแล้วเนี่ย 60 คุณเกิน 60% เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยกำลังมีอำนาจเหนือตลาดกำลังผูกขาดตลาด ถ้าคุณรวมมาแล้วคุณกวดเกิน
ครับ
60 อ่ะมีมาเลเซียกำหนด ของไทยอินโดนีเซีย เวียดนามเนี่ยกำหนดไว้ 50 สิงคโปร์คุณลิซ่าน่าสนใจกำหนดไว้ 20 กับ 30
อือฮึ
ค่ะ
เท่านั้นเอง มันต่างกันยังไงอ่ะ60กำหนด60กำหนด50กำหนด20กำหนด30มันต่างกันยังไงมันต่างครับมันต่างกันหมายความว่าถ้าเรายิ่งกำหนดน้อยๆแสดงว่ากฎหมายของประเทศนั้นเนี่ยเขาเข้ม
ครับ
เล็กๆเล็กๆกันเนี่ยนะฮะคุณมี market share ไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณเจอกฎหมายฉบับนี้แหละ ของสิงคโปร์เนี่ย 20% กับ 30% จะเป็นทั้งแนวนอนและแนวตั้งแนวนอนก็คือกลุ่มธุรกิจร่วมเดียวกันนะครับร่วมกันนะครับ แนวตั้งก็กลุ่มธุรกิจที่ต่างกันนะครับ ของเราก็จะมีกรณีของเราเนี่ยมีกรณีของการควบรวมเนี่ย พิจารณาต่างกันนะ ของเราเนี่ยจะเหมือนกับของ เวียดนาม เรามีประเด็นเรื่องการควบรวมถูกไหมผมไม่ขอแตะรายละเอียดนะแต่ว่ามันมีของการควบรวมของไทยกับการควบรวมของสิงคโปร์กับมาเลเนี่ย มีความแตกต่างกันนะพิจารณาแตกต่างกันของอินโดกับมาเลเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยถ้ามีอำนาจเหนือตลาดเขามองว่าผิด
ครับ
แต่ของเรากับของเวียดนามเนี่ยไม่ได้มองว่ายังไม่ผิดทันที
อืม
แต่ว่าเพราะอะไรมันมีเหตุผลของมันอยู่ซึ่งเป็นเหตุผลที่ฟังได้ก็คือว่าของไทยกับเวียดนามนี่บอกว่าถ้าคุณรวมกันแล้วสามารถจะทำให้คุณส่งสินค้าไปในขายในต่างประเทศได้มากขึ้นคุณมีความเข้มแข็งที่จะไปลงทุนในต่างประเทศได้มากขึ้น
อ่า เห็นประโยชน์ตรงนี้
ใช่คุณพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นและก็ผู้บริโภคได้ประโยชน์เนี่ยเพราะนั้นของเรารวมมาแล้วเนี่ย
อืม
จะยังไม่ผิดในมาตรา 51 นะครับแต่ต้องไปดูพฤติกรรมว่าหลังจากรวมแล้วเนี่ยคุณมีพฤติกรรมไปผูกขาดหรือครอบงำตลาดหรือเปล่าซึ่งสอดคล้องกับของเวียดนามอันนี้กรณีที่3ประเภทธุรกิจเราเนี่ยเน้น3ธุรกิจ
ครับครับ อืม
เกษตรอุตสาหกรรมบริการเพราะฉะนั้นฟังที่ฟังผมวันนี้นะถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่ามันมีความไม่ ไม่โปร่งใสแข่งขันไม่เป็นธรรมมีการครอบงำตลาดของเรารวมอยู่ด้วยวันนี้ผมเลยแต่งเกษตรกรมาไงมันมีเกษตรกรมันมีอุตสาหกรรมบริการแต่อินโดนีเซียขออภัยฮะแต่สิงคโปร์กับมาเลเซียเนี่ยดูเฉพาะภาคบริการ
ครับ ครับ
เอาทำไมเขาไม่ดู เกษตรกับอุตสาหกรรมด้วยล่ะเรานี่ดู3อย่างเลยนะเราดูเกษตรเราดูอุตสาหกรรมเราดูบริการ
อือฮึ
เพราะว่าโครงสร้างตลาดเขาเนี่ยต่างกับบ้านเรา เกษตรของมาเลเซียสิงคโปร์ไม่มีเกษตรอยู่แล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับ มาเลเซียมีแต่ว่าโครงสร้างของรูปแบบของการทำเกษตรมาเลเซียเนี่ย แตกต่างจากบ้านเราบ้านเราเป็นรายย่อยมาเลเซียเป็นรายใหญ่อีกส่วนหนึ่งเป็นของรัฐที่เข้าไปบริหารจัดการอุตสาหกรรมของมาเลเซียก็จะเป็นรายใหญ่ๆเป็นส่วนใหญ่นะของเราก็จะมีความหลากหลายกว่าเพราะฉะนั้นของเราก็เลยเข้าไปควบคุมเข้าไปดูแลไม่ใช่ควบคุมเข้าไปดูแลในทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมและบริการ
อือฮึ
นะครับข้อที่4การควบรวมกิจการเมื่อกี้พูดไปแล้วนะพูดเร็วไปหน่อยนะครับโอเคแล้วมันไปเกี่ยวข้องพูดกันทั้งเยอะมาแล้วผมเนี่ยนะแล้วไปเกี่ยวข้องกับลำไย ทุเรียน
ยังไงครับ
ยังไง ข้าวยังไง
นั่นน่ะสิ
อย่างนี้ครับคือผมกำลังศึกษาเรื่องปัจจัยและ พฤติกรรมการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมของธุรกิจสินค้าเกษตรไทย ภายใต้กฎหมายการแข่งขันไทย
ครับ อ่ะ
ย้ำนะครับผมกำลังศึกษาปัจจัยและพฤติกรรมการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมของธุรกิจสินค้าเกษตรไทยภายใต้กฎหมายการแข่งขันของไทยก็คือภายใต้กฎหมาย 2007 โดยยึดมาตรา 50 เป็นเกณฑ์ใครมาให้ผมทำผมควักเงินเองเลยไม่ใช่
ครับ
มูลนิธิเอเชีย มูลนิธิเอเชีย TAF The Asia Foundation นะครับเป็น non-profit organization นะครับให้ผมทำเรื่องนี้ นะฮะให้ผมทำเรื่องนี้ซึ่งเดี๋ยวจะพัฒนาเป็น ดัชนี ชี้วัดเรื่องของดัชนีการแข่งขันที่เป็นธรรมซึ่งภาษาไทยใช้คำว่าการแข่งขันทางการค้านะครับผมทำสินค้าอยู่3ตัวเพราะฉะนั้นผลการศึกษา3ตัวเป็นอย่างไรบ้างผมสรุปอย่างนี้นะครับว่า
อืม ครับ
โดยการศึกษาเนี่ยยึดมาตรา50ในมาตรา50เนี่ย พูดถึงหลายประเด็นแต่ผมยกตัวอย่างกรณีก็1ในมาตรา50พยายามพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงว่าพฤติกรรมการครอบงำตลาดหรือการมีอำนาจเหนือตลาดหรือเปล่า นะครับไม่ต้องแปลคำว่าครอบงำตลาดไม่ต้องแปลคำว่ามีอำนาจเหนือตลาดนะ ประเด็น มาตรา50เนี่ยนะฮะประเด็นมาตรา50พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง1พฤติกรรมขายต่ำกว่าทุนหรือเปล่า หนึ่งนะสองในสินค้าเดียวกัน คุณไปขาย ราคาแตกต่างกันหรือเดียวกันราคาเดียวกัน ในสินค้าเดียวกันกับคนต่างกันหรือเปล่า และขายราคาต่างกันกับคนแตกต่างกันหรือเปล่า นะประมาณสัก3ประเด็นมันมีประเด็นอื่นๆด้วยแต่ว่าผมเอาตรงนี้ละกันไม่มีเวลาพบว่า
ค่ะ
ผมสรุปผ่านทางรายการ GMA ว่านะผ่านทางรายการ GMA ว่า Good Morning ASEAN ว่านะครับ
Good Morning ASEAN ครับ
ทั้งทุเรียนทั้งลำไย ธุรกิจคำว่าธุรกิจก็คือรวมทั้งเกษตรกร พ่อค้าคนกลางและก็ส่งออก ทั้งธุรกิจของทุเรียนและลำไย มีโอกาสที่จะ มีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ย้ำทั้งธุรกิจทุเรียนและลำไยข้าวด้วย มีโอกาสนะยังไม่บอกว่าเป็นนะแต่มีโอกาสที่มีพฤติกรรมการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเช่น เกษตรกร มีการตั้งราคาขายที่แตกต่างกัน ให้กับลูกค้า นะครับสองเกษตรกรได้สิทธิ์นะครับเกษตรกรได้สิทธิ์ในการซื้อวัตถุดิบทางการเกษตรที่ต่ำราคาซื้อที่ต่ำจากเครือข่ายธุรกิจ สองเกษตรกรได้เงินกู้จากเครือข่ายธุรกิจ พ่อค้าคนกลางเขาเป็นยังไงบ้างพ่อค้าคนกลางก็มีพฤติกรรมที่มีการตั้งราคาขายที่ต่ำนะครับและก็มีการตั้งราคาที่แตกต่างและราคาสูงนะครับพ่อค้าคนกลางและผู้ส่งออกคล้ายๆกัน นะครับคล้ายๆกันผมสรุปก็คือหนึ่ง เกษตรทุเรียนลำไยข้าว ในส่วนของเกษตรกรที่เราศึกษามาเราพบว่า ข้าวมีการตั้งราคาขายที่แตกต่างกันมากที่สุด
ครับ
รองลงมาคือทุเรียนและลำไย สอง 100% ของการซื้อวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไยและข้าวนะครับ ได้ราคาที่ต่ำสุด 100% เลยนะได้ราคาที่ต่ำจาก ธุรกิจเครือข่ายของเขา ทุเรียนเป็นธุรกิจที่มีการกู้ยืมเงินจากเครือข่ายมากที่สุด
อือฮึ
ตามด้วยลำไย พ่อค้าคนกลางของลำไยมีการตั้งราคาที่แตกต่างกันมากที่สุดตามด้วยทุเรียน
อือฮึ
ทุเรียนมีการตั้งราคาสูง นะมีการตั้งราคาสูงมากเหมือนที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย ไอ้ทำไมตั้งราคาสูงแล้วมันยังไงในแง่ผู้บริโภคอาจจะเราก็อาจจะต้องจ่ายแพง
ครับ ครับก็จะมา
แต่ในแง่ธุรกิจตั้งราคาสูงเพื่อบีบบังคับให้ธุรกิจเนี่ยนะได้กำไรน้อยแล้วก็ออกไปจากธุรกิจ
ครับ อ่ะโอเคก็เป็นการแข่งขันทางธุรกิจเนอะอาจารย์ครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีกฎหมายแล้วก็มีโครงสร้างอย่างที่อาจารย์บอกมาช่วยกำกับดูแลเดี๋ยวรอดูผลงานอาจารย์เนี่ยตอนนั้นมาสรุปให้เราฟังอีกทีนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับอาจารย์ครับ
ในกฎหมายที่เขาวิเคราะห์อย่างนั้นครับผม หมดเวลาพอดีเลยเหรอครับ
หมดเวลาแล้วครับเอาวันนี้เดี๋ยวลาไปพร้อมกันเลยทั้ง3คนนะครับกลุ่มวันนี้อาเซียนในวันแรกของเดือนตุลาคมลาไปก่อนทั้ง3คนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ